ร้านทองเจ๊กุ้งของครอบครัวเกรทวรินทรโดนเต็มๆน้ำท่วมหนัก สถานการณ์ยังคงน่าเป็นห่วงในอำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ที่ตอนนี้ยังคงต้องเผชิญกับสถานการณ์น้ำท่วมที่ทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยหนึ่งในสถานที่ที่ได้รับผลกระทบนั่นก็คือร้านทองหวังเงินไทย หรือร้านของเจ๊กุ้ง นั่นก็คือร้านทองของครอบครัวเกรทวรินทร โดยล่าสุดทางเกรทวรินทรก็ได้มีการอัปเดตผ่านโซเชียลให้แฟนๆได้ทราบความคืบหน้าพร้อมกับมีการระบุไว้ว่าขณะนี้สมาชิกในครอบครัวจำเป็นต้องย้ายขึ้นไปใช้ชีวิตอยู่บนดาดฟ้าเพื่อความปลอดภัย โดยที่เกรทนั้นก็ได้เผยว่าขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจมากๆนะครับ ตอนนี้ขึ้นไปใช้ชีวิตอยู่บนดาดฟ้าแบบลมโกกกันแล้ว ถึงแม้ว่าจะไม่มีแอร์ แต่ใจก็ยังสดใส ขอบคุณญาติๆและเพื่อนๆที่คอยถามไถ่แล้วก็ส่งเสบียงมาให้นะครับ ส่วนความเสียหายก็ยังคงต้องรอน้ำลดแล้วก็ค่อยเช็คกันอีกที แต่ยืนยันว่าสินค้าในทางร้านปลอดภัยอย่างแน่นอน เป็นกำลังใจให้กับทุกครอบครัวที่กำลังเผชิญกับสถานการณ์น้ำท่วมเช่นเดียวกัน งานนี้แฟนๆต่างก็เข้าไปให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก